เมื่อท่าน กำลังของโลภะท่านเบาบางลงเนี่ยเขาเรียกว่าเดินตามถูกทาง
อืม
เบาๆปรับความโลภเราก็ไม่ค่อยมีอย่างเงี้ย
ครับไม่
ความอิจฉาริษยาเราก็น้อยลงถือว่าเบามันจะตัวโทสะมันจะเป็นตัวหนักไง
น้อยลงครับ อืม
มันกำลังมันเยอะโทสะ
ครับ
ตัวเนี้ยพอตัวนั้นเบาบางปุ๊บตัวโทสะมันจะเป็นบททดสอบของโทสะใครมากระทบนู่นนี่นั่นอย่าเพิ่งด่วนไปนั่น
อืม
เราต้องให้เห็นอาการของมันก่อนเห็นจนมันอย่าไปพูดคุยตอนที่เรามีโทสะไง คือเราต้องเห็นมันก่อน
ครับ
เห็นอาการมัน
ครับ
นะ เห็น พอนี้พอมันเริ่มหายไปเริ่มมันเบาลงแล้ว
ครับ
เราค่อยไปคุยมันถึงจะมีเหตุผล
ครับ
เพราะว่ากำลังมันหนัก ตัวโทสะนี่ถ้ามันปะทะนี่มัน หนักน้อยตัวนี้ อย่าไปปะทะมันจะต่างคนต่างปะทะกำลังมันไม่หมด
ครับ
เพราะฉะนั้นตัวโทสะนี่ต้องนั่นเพราะว่าตัวโมหะมันอยู่ข้างบนอยู่มันครอบอยู่นะ
ครับ
ถ้าเราผ่านสองตัวเนี่ยผมไม่มีความโลภไงตั้งแต่แรก นะฮะผมไม่มีความอิจฉาริษยา คือผมก็ใช้ชีวิตก็มีความอยากได้อยากดีทำตามกระแสโลกอ่ะแต่ว่ามันไม่ได้ที่จะนั่นก็แค่ทางชีวิตอะเนาะ
ครับ
มันก็แค่กินแค่อิ่มแค่นั้นเองผมมีแบบนี้มา แต่โทสะผมจะเร็วแต่ผมก็เห็นเป็นอาการมันอยู่ตอนที่ผมไม่มีสติสตังนะ แต่ว่ามันก็ยังไม่หมดสงสัยเพราะโมหะครอบอยู่ใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นพอเราทำลายโมหะจนเขาถึงโมหะมันก็ทำลายตรงที่ผมว่าเหมือนกัน ก็เห็นจิตเหมือนกันพอทำสามตัวเนี้ยจะมาทางตัวนี้ที่ผมพลิกออกมาก่อนให้เห็นความไม่มีก่อนนี่ก็ต้องเข้าไปทำลายตัวนั้นเหมือนกัน โลภะกับโทสะหลุดออกมาแล้วก็ต้องทำลายตัวนั้นเหมือนกัน ได้ทั้งสองรูปแบบ ถ้าใครขัดเกลาตรงนี้มาแต่ผมมันดีทั้งสองอันนี่ผมขัดเกลามาตลอด ตัวโลภะกับตัวโทสะ คือไปไม่โกรธเขาแต่มันก็โกรธมันก็หน่วงอยู่แต่ เราต้องตอนที่เราเห็นมันเกิดดับโอ้ยมันจะเกิดดับเร็วพอเราเห็นแล้วเราไม่หลงแล้วมันจะเร็วมาก แต่บางตัวกำลังมันหนักไงเราก็ต้องใช้วิธีสันติก็อย่าไปปะทะ
แต่ไอ้ที่อันนี้เนี่ยอาจารย์ถามนะที่เรื่องผีเนี่ย ส่วนมากอะตอนแรกผมก็ไม่อยากไปยุ่งหรอกทีนี้ชีเนี่ยไม่ถามเรื่อยถามเรื่อยถามเรื่อยทีนี้มันก็เลย ผมก็เลยโมโหมันเลยขึ้นเลย แค่นั้นเนี่ย
ไปปิดพัดลมไว้นะ หรือปิดแอร์ไว้ เปิดพัดลมมาทางนี้ปิดแอร์ตัวนี้ไว้ก็ได้ แล้วยังไง
แล้วก็ทีนี้มันขึ้นมาเลยทีนี้มา
ถาม ท่านต้องเห็นสิ
อ่า
อย่าไปตามเห็นแล้วก็แล้วไปอย่าไปตามอุปทานตัวนี้
อ่า
เดี๋ยวปิดแอร์ได้แล้ว
ทีนี้ผมก็เลยตามมันพอผมรู้ทีนี้ผมหยุดเลยเลิกไม่เอา
ต้องหยุดก่อน
หยุดเลย
อย่าตาม
ก่อนจะอาจารย์จะมา
เพราะว่าเป็นการกระทบที่เขามาเนี่ยเขามาล่อเรา
ครับ
คนอื่นวิบากทั้งอื่นอ่ะทั้งคนรอบข้างเรามันจะมาล่อให้เราโมโหบ้างให้ล่อเราเข้าไปปรุงแต่งอะไรบ้างเราจะต้องเห็นจิตตัวเอง
พี่ มันปิดตัวนี้ ครับครับ
นี่ไงรีโมทมัน
พอรู้
แล้วก็ดึงสวิตช์ลง
พอรู้อาจารย์พอรู้ปั๊บโอ้มันสายไปซะแล้ว
ก็ไม่เป็นไร
อ่าอ่า
เราก็ยังรู้ตัวอยู่
ครับรู้ตัวอยู่
อย่าพึ่งเพราะว่าเวลามันปะทะปุ๊บมันจะโมโหเลยเราเห็นอาการ
อ่า
เห็นเกิดดับ
อืม
เราก็ จริงๆแล้วจะใช้มันก็ได้
ครับ
แต่บางอย่างเราก็ไม่ควรใช้ถ้ายิ่งอยู่ด้วยกันเราไม่ได้เป็นผู้นำอ่ะอย่างผมเป็นผู้นำบางอย่างผมต้องใช้
ใช่
อย่างเนี่ยเดี๋ยวผมต้องไปเตือนพวกเนี้ย มาทำให้ผมเบียดเบียนผมแล้วก็ยังไม่สำนึกผิด มันไม่ได้ถ้ามาแถมาแก้ตัวผมไม่เอาไง
แล้วก็ขอเตียงแล้วขอแล้วขออีกผมก็บอกว่า
ได้เงินไหม
ให้โยมมาขนผมก็เอาไปให้หมดเลยว่ากันอันนี้เอาไว้ให้พระเขานั่งฉันข้าว
เนี่ย
ผมว่าอย่างนี้
แต่ท่านก็ต้องมีความเมตตากับเขาต้องสร้างความเมตตาเขาไม่รู้เขาเป็นอย่างนั้น
อ่า
อย่าไปนั่นกับเขามาก
แล้วก็ไอ้เนี่ยเรื่องไปโรงพยาบาลอีกอาจารย์ก็บอกว่า ไม่ใช่รถของผมแต่รถอาจารย์ต้องไปคุยอาจารย์
ก็ไม่คุยกับผมหรอกให้แม่ชีนัดมาโทรมาคุย
อ่า ผมก็บอกว่าคุยให้อยู่
นั่นแหละคือไอ้ แม่ชีคนเนี้ยแม่ชีเนี่ย
นวล
มาอาศัยผมอยู่แล้ว มักจะนั่นอย่างนี้ไม่เปรียบปรับปรุงตัวเองเลยมีปัญหาบ่อย
มีปัญหา
พอตื่นเช้าบอกว่าไปวันที่6 พรุ่งนี้
ก็ช่างมันตรงเนี้ยเราเลิกคุย
ก็เลยปล่อย
นั่นแหละนะ
อ่า
อย่าประมาทในธรรมตอนนี้ไม่ต้องคิดอะไรก็นั่งใจสงบฟังผมเยอะๆมันจะได้ใจสงบ
อืม
แล้วไม่ต้องไปคิดตาม ฟังไปเดี๋ยวมันมีสติสมาธิขึ้นมาเอง มันไม่ต้องทำอะไรหรอกให้เราเหนื่อยให้เราเมื่อยไม่ต้องไปกระทำใดๆยิ่งกระทำยิ่งเป็นสัญญากรรมนะฮะ นี่แหละเราต้องเห็นอย่าไปตามมันนะฮะ เห็นอาการของมันก่อน นะฮะ
พอเห็นนะอย่างนี้เราไม่คิดตาม
เพราะ
พอเห็นนะแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมเห็นเราทีนี้ไม่คิดตามทีนี้มันมาตัวนี้แหละมัน
เพราะโทสะนี่มันเป็นกำลังที่หนัก
ตีหมด ครับ
นะฮะเวลาโกรธแล้วมันบันดาลโทสะมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีงามอยู่แล้ว นึกออกไหมฮะก็ทะเลาะเบาะแว้งกันไป แล้วก็ ตัวนอกจากบางอย่างที่มันต้องใช้จริงๆนะฮะ เราถึงต้องใช้มันไม่ใช่ว่า ทิ้งอย่างเดียว มีเหตุปัจจัยต้องใช้อ่ะก็ใช้บางคนอย่างนี้อย่างเงี้ยเราต้องใช้กับมัน หมายถึงพูดดีๆแล้วไม่นั่น ก็ อาจจะใช้ด้วยวิธีสันติก็ได้ มึงมาคุยคุยพอ จบ หรือยังไงอย่างเงี้ย แต่พวกโลภะโลอะไรก็อย่าไปหลงมัน
ครับ
อันไหนที่หลงแล้วมันไปทำร้ายเขาไปเบียดเบียนเขาก็อย่าไปนั่น
อืม
ให้เราเห็นสิ่งเหล่านี้ แล้วเราจะกุศลมันจะเข้ามา
ครับ
ชีวิตเราจะดีเองเจริญขึ้นมาเอง จากคนที่ไม่ชอบเราก็กลายเป็น เห็นเราความเปลี่ยนแปลง เคยว่าเคยอะไรเราเฉยๆเราเห็นอาการของเราเราก็ไม่นั่นแล้วอานิสงส์มันจะแผ่ออกไปจากตัวเราเนี่ย นะครับ เพราะนี่คือเวอร์ชั่นที่4เวอร์ชั่นสุดท้ายที่ผมจะ สอนลูกศิษย์ เอาปัญญามาสอนเอาเรื่องกิเลส โลภะโทสะมาสอนโมหะมาสอนเพราะมันหลงง่ายๆไง เพราะเราต้องอยู่กับตาหูจมูกลิ้นกายเจตสิกมันทำงานอยู่ตลอดใช่ไหมมันหลงได้ง่าย มันมีสิ่งเร้าสิ่งกระทบเราได้ง่ายยิ่งเราอยู่ชีวิตทางโลก
ผัสสะตลอดเวลา
ใช่ภาษาตลอดเวลาเพราะฉะนั้นน่ะจิตมันเข้ามาเกิดได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเราจะต้องเห็นมันอย่างแจ่มแจ้ง เห็นเข้าไปจนลึกจนจิตจนมันสว่างจนจิตมันความมืดบอดของจิตมันหายไปมันถึงจะก่อรูปไม่ได้ไง มันก็สลายออกไปเชื้อมันจนหมด ไม่ใช่เห็นแค่นี้แค่นี้ว่าตัวเองบรรลุฉับพลันโอ้หมดหลุดพ้นแล้วนู่นนี่นั่นไม่ใช่เหมือนเซนน่ะเห็นจิตเดิมแท้แล้ว จบแล้ว จบที่จิตอะไรนะไม่จบหรอก อันนั้นแค่คุณแค่จิตรู้ ปรุงแต่งหลอกตัวเองแค่ว่าจบมันไม่มีอะไรจบหรอกแบบนั้นน่ะ คำว่าจบนี่คือแสงสว่างมันทำลายความมืดบอด แค่นั้นเองสว่างแล้ว เห็นทุกอนูแล้วเห็นการปรากฏขึ้นของมายาทั้งหมดมายาจิตทั้งหมดอ่ะ ของเจตสิกนั่นแหละ
ครับ
สว่างในเจตสิกแล้วเนี่ยจิตก็เกิดไม่ได้ ไม่ใช่เอาจิตไปเรียนรู้ไง แสงสว่างแห่งปัญญามันคนละเรื่อง มันจะไม่รู้อะไรมันเหมือนคนโง่ๆแต่เห็นอาการ แล้วก็เข้าใจปัญญาตัวนี้เข้าใจแล้วก็เข้าใจขนาดนั้นเป็นแสงสว่างมันไม่เป็นการเข้าใจเหมือนเราเข้าใจทางความคิดไงตรงเนี้ย ความสว่างตรงเนี้ย มันเห็นอาการมันก็เกิดความเข้าใจขึ้นมาคือมันไม่ได้คิดเอาอะแต่มันอาศัยสัญญานั่นแหละ ขึ้นมาอุทานเฉยๆอุทานอ๋อ แต่ละขณะ อยู่คนเดียวมันก็รู้ตัวทั่วพร้อมหมดมันเห็นตัวเองตลอดเห็นเจตสิกอยู่ตลอด เห็นไม่ใช่เป็นนะถ้ารู้นี่คือจิตนะ ที่เข้าไปรับรู้ ไปสอนอยู่อย่างนั้นจิตมันจะสอนหมดเลย มันสอนตัวเองไม่พอมันอยากสอนคนอื่นด้วยแต่ตัวนี้ผมไม่มีตัวสอนผมนะ ถ้าทำลายจิตแล้วมันไม่มีตัวสอนสอนตัวเองก็ไม่ได้สอนแต่มันเห็นมันเข้าใจ เป็นปัญญาแล้วมันก็ไม่ไปสอนคนอื่นด้วย ให้เป็นอย่างนี้อย่างนี้แต่อธิบายเรื่องอย่างนี้ก็สอนได้เฉพาะลูกเต้าเราหรือคนที่ใกล้ชิดเราบริวารแล้วอันนี้มันไม่ดีนะไม่ควรทำอันนี้สอนทางโลกไงให้ใช้ชีวิตร่วมกัน เด็กมันยังไม่รู้เรื่องอะไรอ่ะเราก็สอนแต่ผมก็สอนทางจิตด้วยไงว่าภาษามันเร็วใช่ไหมให้อยู่รวมกันโลกกับธรรมมันเป็นอันเดียวกัน เพราะฉะนั้นน่ะการเป็นปกครองการเป็นครูบาอาจารย์มันเป็นเรื่องยาก นะฮะ บางคนยังไม่ถึงตรงนี้แต่เขาก็มีคุณธรรมทางโลกอยู่เป็นพระที่ดีก็มีแต่ก็ยังทำลายอาสวะตัวนี้ไม่ได้ แต่ในทิศในการข้างหน้าเขาย่อมพบผู้รู้ ผู้ที่มีปัญญา เท่านั้นแหละไม่มีอะไร โอเคข้าวก็ยังไม่ได้กินจะเที่ยงแล้วข้าวเช้าหิว
โอ้
เออตอนนี้
โอเคครับ